สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับกู้ภัยพิมายจับงูเหลือมยาวกว่า สอง เมตรนะครับก่อนเลื้อยเขมือบไก่ในเล้าชาวบ้านนะครับ เมื่อเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ห้าแปด เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยพันศรีนครและหน่วยกู้ภัยเมตตาจุดพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาได้รับแจ้งจากนางนิสารัตน์ประตูชัยอายุ สี่สิบเอ็ด ปีบ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ด หมู่ สิบสาม บ้านดงตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ว่าให้ไปช่วยจับงูเหลือม ที่กำลังติดตะข่ายอยู่ข้างเล้าไก่ด้านหลังนะครับบ้านของตนนะครับเจ้าหน้าที่จึงรุดไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบนางนิสารัตน์ประตูชัยเจ้าของเล้าไก่และเพื่อนบ้านกำลังยืนดูงูเหลือมที่กำลังจะเข้ามากินไก่ ของตนที่เลี้ยงไว้ในเล้านะครับหน่วยกู้ภัยจึงนำเอาอุปกรณ์การจับงูโดยใช้ห่วงรัดตรง คองูเหลือม และช่วยกันใช้กรรไกรตัดตะข่ายเพื่อจะนำงูเหลือมออกมาซึ่งเป็นลูกงูเหลือมมีความยาวกว่า สอง เมตรหนักประมาณ ห้า กิโลกรัมสอบถามนางนิสารัตน์ประตูชัยเจ้าของเล้าไก่กล่าวว่าตนเลี้ยงไก่ชนไว้ในเล้าสิบตัวแม่ไก่และลูกเจี๊ยบยี่สิบห้าตัวเมื่อสองวันก่อนมีลูกไก่หายไปห้าตัวตนคิดว่างูเหลือมคงจะเข้ามาขโมยกินลูกไก่ไปอย่างแน่นอนจึงวางตะข่ายไว้รอบๆบริเวณ ห่างจากเล้าไก่ประมาณสิบเมตรจนมาวันนี้ตนนำอาหารมาให้ไก่แล้วก็เดินไปสำรวจตามที่ตนได้กั้นตะข่ายเอาไว้ก็มาพบกับงูเหลือมที่กำลังจะเข้ามากินไก่ของตนแต่ก็ต้องมาติดตะข่ายเสียก่อนจึงได้แจ้งหน่วยกู้ภัยมาจับไปคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ